สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายข้อหนึ่งหน้าสามแปดนะครับ แยกตัวประกอบของพหุนาม หก x กำลังสามลบ สิบเอ็ด x กำลังสองบวก หก x ลบหนึ่งนะฮะ ก็คือครับข้อนี้ต้องแยกตัวประกอบพหุนามนะฮะ เริ่มต้นนะครับ เราตั้งให้ p วงเล็บ x เท่ากับ หก x กำลังสาม ลบ สิบเอ็ด x กำลังสองบวก หก x ลบหนึ่งนะครับ ไปครับเราให้ c ตรงนี้เท่าศูนย์นะครับ แล้วก็ต่อไปให้ลองแทนค่าที่ล่างเป็นตัวประกอบของสัมประสิทธิ์ตัวสุดท้ายคือหนึ่งดังนั้นค่าที่เป็นไปได้ของ c คือบวกบวกลบหนึ่งนะฮะ อันนี้เป็นบวกลบหนึ่งนะฮะ ต่อไปแทน x เป็นหนึ่งนะฮะ เอาไว้ครับทำการหารสังเคราะห์นะครับ ผลลัพธ์จากการหารสังเคราะห์เนี่ย คือ หนึ่งนะครับ หารสังเคราะห์เป็นไงฮะ หารสังเคราะห์คืออย่างนี้ฮะ เดี๋ยวผม นี่ครับหารสังเคราะห์ ใส่ตัวที่เราได้มาทั้งหมดนะลงไปฮะ หลังจากที่เราหารสังเคราะห์แล้วเนี่ย เราจะได้ส่วนที่เหลือคือศูนย์ นะครับตรงนี้ส่วนที่เหลือคือศูนย์ เราจะได้พหุนามมาสองดีกรีคือ หก x กำลังสองนะครับ บวกกับ เอ้ย ลบกับ ห้า x บวกหนึ่งนะฮะ เอาไปเราหาคู่จำนวนที่คูณกันได้ครับ มันจะเป็นหก หกคูณหนึ่งนะครับ เท่ากับหก ฮะ แล้วบวกกันได้ลบห้าฮะ ก็คือลบสอง แล้วก็ลบสามนะครับ เออเรียกได้ว่าตรงนี้เนี่ยต้องตอบเป็น หก x กำลังสองลบกับ ห้า x บวกหนึ่ง เท่ากับ หก x กำลังสอง ลบสอง x ลบสาม x บวกหนึ่งนะครับ เราก็จะจัดเป็นกลุ่มได้ว่า สอง x แล้วก็เปิดใส่วงเล็บนะฮะ สาม x ลบหนึ่ง วงเล็บปิด ลบ หนึ่ง แล้วก็ใส่ สาม x ลบหนึ่งไปอีกทีครับเป็นสองนะฮะ ปิดฮะ แล้วก็เท่ากับตัวเดิมนะฮะ สาม x ลบหนึ่งกับ สอง x ลบสองนะ เอ้ย สอง x ลบหนึ่งนะฮะ ครับผม ดังนั้นนะครับพหุนามเดิมเนี่ยจะเขียนได้เป็น p ใส่ p วงเล็บ x มีคำตอบนะฮะเท่ากับ x ลบหนึ่ง วงเล็บ สาม x ลบหนึ่งนะฮะ แล้วก็ สอง x ลบหนึ่ง แค่นี้ครับผมจบแล้วครับ การทำ หน้าสามแปดข้อหนึ่งนะฮะหาตัวแยกตัวประกอบพหุนามนะครับผมขอบคุณครับ